โอเคครับผมก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะฮะวันนี้ก็มาผมอยู่ผมเองนะครับ I zyyy boy นะตอนนี้ก็อยู่ในเซิร์ฟเวอร์หกร้อยนะผมเพิ่งเข้ามาเล่นนะ เออหลังจากที่มันเปิดหลายวันแล้วนี่ผมมีตั๋วดองอยู่ที่สี่สิบใบแล้วก็สามสิบหกใบนะตั๋วแดงสี่สิบใบแล้วก็ตั๋วเหลืองอีกสามสิบหกใบนะ เดี๋ยวจะมาเปิดกันถ้ามันไม่ได้ตัวดีผมก็ไม่เล่นนะเพราะว่าเราเล่นช้ากว่าคนอื่นเขาตั้ง กี่วันแล้วเนี่ยน่าจะห้าวันแล้วมั้ง เออวันนี้วันวันนี้วันพุธเอ้ยวันนี้เข้าวันพฤหัสละน่าจะประมาณห้าวันแล้วนะ เออห้าหกวันได้แล้ว สุ่มตั๋วเหลืองก่อนเลยไหนสิบใบแรกมันจะได้อะไรวะ ไม่ค่อยมีเวลานะครับเดี๋ยวนี้ข้ามเลยครับ เดี๋ยวไม่ต้องเสียเวลา คิดว่าจะได้มีคนได้วัคซีนแมนด้วยใครวะไม่ใช่กู ไปต่อเรื่อยๆเลยจังหวะนี้ ข้ามยาวๆเลย โอ้ยได้ได้ เอส อาร์ ว่ะใครวะ โอ้โหกอริลลา ไปอีกสิบทีสุดท้าย เดี๋ยวเราไปลุ้นตั๋วแดงกันด้วยนะผม ว่าจะได้อะไร โอ้ ไม่ว่าจะเผชิญหน้าคู่ต่อสู้แบบไหนก็ไม่เคยอ่อนข้อให้ใครวะโอบีคิงไม่ดีนะเออผมมาผ่านด่านนะว่าดีดีดี ไอ้ มึงใครเนี่ยไซโก มาช่างมันนะคือผมไม่ได้อยากได้ตู้ rate up นะแล้วก็มีอีกตู้อะไรวะ ปู่บอมนะผม ปู่บอมจะมาในอาทิตย์หน้าแต่เราไม่สนใจนะเรากดไปเลยยาวๆ แปดใบแรกจะได้ตัวอะไรวะ น่าจะไม่ได้นะสุ่มครั้งแรก กดไปยังวันนี้ขอให้ได้ตัวที่ดีขอเป็นคอเกโรก็ได้เออ คอเกโรก็ได้ อืม โอเคหน้ากากหวานไหมโอเคหน้ากากหวาน ไปอีกทีหนึ่ง ข้ามเลย นะไม่ต้องลุ้นนี่อยู่เซิร์ฟเวอร์หกร้อยนะ อืมไปอีกสองที่สุดท้ายนะผม สองที่สุดท้ายมามาหน่อยมาหน่อยขอเกโลเกโล ได้ไหม ได้ไหม ไม่ได้เว้ย นี่บอกไม่ได้เลยอะ ชิบหายแล้ว กูเริ่มกลัวเนี่ย ไปสิบทีสุดท้ายเหี้ยขอ เอส เอส อาร์ ตัวไหนก็ได้ ไอ้เหี้ยขอคอเคโลก็ดี เราต้องมาท่องก่อน ไป มา ดึกๆมาพูดเหี้ยเสียงดังชิบหายเลยกูเนี่ย นะฮะ มาแล้วใครออก โอ้โอ้โห โอ้ยเอ้ย แม่เย็ด เหี้ยอะไรวะเนี่ย โอ้โห ไอ้สัตว์ อย่างเหี้ยท่านผู้ชม บ๊ายบายเหี้ยสองชั่วโมงที่กูเล่นมา โอ้ยยังไปไม่ถึงไหนเลยเหี้ย ไอ้สัตว์ กูอย่างซวยเอาจริง ถ้าเล่นต่อท่านผู้ชมจะมาเล่นกับผมไหม เย้ยเพราะไงเราก็ได้เจนอนอยู่แล้วแต่แม่งไม่คุ้มเลยเพื่อน โอ้โหผม โอ้ยวันนี้ว่าจะได้ดาวตกใจหมดเลย เฮียนี่อีกแล้วโอ้ยแม่เย็ด โอ้ยใครดีวะเนี่ยกู ตัวไหนแม่งจะแบกทีมกูได้มั้งวะเนี่ย เกวินแล้วกันมา ไป ไม่ต้องคิดอะไรเยอะไอ้เฮียไม่ได้เฮียแล้วชีวิตกูไอ้สัสโอ้โหแม่งเอ้ยอุ้ย ท่านผู้ชมด้วยตัวอะไรบอกผมด้วยนะครับผม ไอ้เหี้ย กูอย่างเหี้ยเลยไอ้สัสเอ้ย โอ้แต่ผมน่าจะเล่นต่อนะเพื่อนแต่อาจจะไม่ได้เล่นบ่อย น่าจะเล่นต่อ โอ้โหเสียงกูสั่นเลยเหี้ย โอ้กูจะร้องไห้ ตัวอย่างนี้อ่ะเพื่อนๆ ใครอยากให้ผมสุ่มก็ทักมานะผมดวงผมนี่น่าดีที่สุดในโลกอะ ผมหยอกครับ อัพเวลกันเลย โอ้โห เนาะ โอ้โห ไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะเออเดี๋ยวกลับมาสุ่มให้ดูใหม่อีกทีนึง โอ้โห อ่ะเดี๋ยวผม เพิ่งมาเล่นช้าขึ้นห้าวันเลยนะเพื่อนห้าวันเลย ไม่รู้คิดอะไรอยู่เนี่ยจะเพิ่งกลับมาเล่นนะ อ๋อได้ราชาทะเลลึกด้วยเหรอ อ้าวอีกสิบใบท่านผู้ชมเอาราชาทะเลลึกเชี่ยราชาใต้ดินเออ มาอีกสิบใบมันต้องลุ้นแล้วว่าเพื่อนๆ อย่างน้อยก็ยังได้ อ้าวยี่สิบใบเลยจัดไปสิครับ มันต้องได้แล้วไป ต้องได้แล้วไหม เอ้ยอย่างน้อยได้บอลทองได้บอลทองอยู่ก็ยังดี ไปเลยเพื่อนๆอย่างน้อยได้สุ่มอีกรอบนึงคลิปกูได้ไม่ ไม่ได้ปิดเร็ว ไอคลิปมันยาวหน่อย มา ขอร้องอ่ะอย่าเล่นตัวเลย มา เราต้องแบบเราไม่สงสัยกันว่าเราจะตัวอะไร ไป โอ้ยตื่นเต้นเว้ยขอเกโลเกโลขอเกโลเกโลขอเกียโลเกียโลนะ มาเหอะ มาเหอะเกม จะได้เกียร์โลวะวะกูว่ามันไม่ได้ ไอ้เชี่ยแม่งพากูตกใจเลยมึง โอ้แฮมเมอร์เฮด ปวดขี้เลยไอ้เหี้ยมึงไม่ได้ มา คลิปนี้ก็เท่านี้แหละเพื่อนเดี๋ยวผมขอไป กดดูทีม อันนี้ที่สุดแล้วเนี่ย โอเคเท่านี้แหละเพื่อนแต่คลิปนี้ก็จบไปด้วยกับบุรีบุรีพิซเนอร์นะเออ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ